เพราะฉะนั้นไม่แน่นั้นเพิ่งอายุ20กว่านี่คุณอายุเท่าไหร่เดี๋ยวนี้23ไอ้เพื่อนรุ่นเดียวคุณมันตายไปแล้วมีมั้งไหม มีไหมมีนะไอ้อ่อนกับคุณที่ตายไปแล้วมีมั้งไหม ข้างๆบ้านนี่มีมั้งไหมอายุน้อยกว่าเราตายไปแล้ว ยังนึกไม่ออกนึกออกแต่ว่าไอ้เพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันตายนะ เคยนึกไหมว่าและไอ้รุ่นเดียวเนี่ยไอ้คนต่อไปเนี่ยใคร มันไม่แน่หรอกไอ้หนูเฮ้ย นึกเสียแล้วก็รีบนั่งสมาธิเยอะๆนะ เอ้า อันที่สี่นะไม่ประมาทในชีวิตคือคิดว่าอีกนานจะตายมันก็ไม่แน่ รีบเสีย ยิ่ง40แล้ว50แล้วไม่แน่ทางนั้นเลย เห็นกันเมื่อเช้าหลัดหลัดอ้าวบ่ายตาย เห็นกันบ่ายเย็นตาย ไม่แน่ เมื่อคืนนี้ ลูกศิษย์คนหนึ่งเขาก็มาหา บอกว่า นายทหารอากาศ ที่เราบินไปตกที่เมื่อไม่กี่วันเนี่ย ที่ชายแดนนั่นน่ะ นายทหารอากาศนั่นพอเข้าอบรมการบิน พออบรมพร้อมกับภรรยาเขา พออบรมเสร็จปั๊บไม่ทันได้รอรับ ประกาศนียบัตรละ ฝากให้ภรรยาเขาเป็นคนรับแทนตัวเองก็บินไป ขนพวกทหารที่ป่วยในชายแดน เอามาส่งที่โรงพยาบาลภูมิพล พอเมื่อ 2-3 วันนี้ ก็มาขอใบประกาศนียบัตรจากเขา แล้วก็ บินไป เลยไม่ได้กลับมาเลย มันไม่แน่นะพวกเราเหมือนกันมันไม่แน่หรอก มันไม่แน่ เพราะฉะนั้นรีบทำภาวนาซะเยอะๆอย่าคิดว่าเราจะไม่ตายตายแน่ๆท่องเถอะตาย ตายมันท่องเอาไว้ อันที่ห้าไม่ประมาทในการงาน ใคร ที่เวลาทำงานแล้วมีความรู้สึกว่าแหมงานนี้มันยังไม่ใช่งานที่ถูกใจเรางั้นยังไม่ทุ่มเทหรอกไว้ให้ได้งานถูกใจจะทุ่มให้สุดฝีมือใช่ หรือแหมผู้บังคับบัญชาคนนี้ไม่ถูกใจเรา ทำไปก็เท่ากับไปทำให้เขาได้ดีไม่เอาหรอกไว้เมื่อไหร่ได้ผู้บังคับบัญชาดีๆแล้วเราค่อยทำ เอ้า แหมตอนนี้ไอ้ผู้บังคับบัญชาก็ดีหรอกแต่ว่า บ้านเมืองไทยจะเป็นคอมมิวนิสต์เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ทำบ้านเมืองซะดีถ้าเป็นคอมมิวนิสต์แล้วเราก็ไม่ได้อะไรแล้วอย่าเพิ่งไปทำมาเลย มันมีเรื่องแก้ตัวไปเรื่อยผลสุดท้ายไม่ได้ทำงาน อย่างนี้เรียกว่าประมาทในการงาน ไม่เอา เมืองไทยมันจะเป็นคอมมิวนิสต์มันจะเป็นพุทธมันจะเป็นอะไรเป็นอะไรให้มันเป็นไปแต่ว่างานใดๆก็ตามเมื่อมาถึงมือเราแล้วเราก็ทำให้ดีที่สุด อย่างน้อยที่สุดมันก็จะเป็นการเพาะนิสัยนะเพาะนิสัยความไม่ท้องานให้เกิดขึ้นติดตัวข้ามภพข้ามชาติของเราไป ใครที่แหมไอ้งานนี่ไม่ถูกใจต้องรองานผู้บังคับบัญชาคนนี้ไม่ถูกใจต้องเปลี่ยนใหม่สถานที่ทำงานนี่มันไม่เหมาะสมมันต้องย้ายอาคาร เอาไว้รอก่อนเถอะแล้วเราจะทำให้ดีเยี่ยมผลัดวันประกันพรุ่งไปอย่างนี้ชาตินี้ เอาดีไม่ได้ยกไว้แม้ชาติต่อไปก็อย่าติดนิสัยอย่างเงี้ยแหม พระพุทธเจ้าองค์นี้ พระพุทธเจ้าองค์นี้ท่านเทศ เสียงก็เพราะดีหรอกแต่ว่า ท่านเป็นคนละชาติกับเราไว้ไปชาติหน้าเหอะไปเจอพระพุทธเจ้าที่เป็นชาติเดียวกับเรา เรามันชาตินิยม แล้วเราจึงจะค่อยปฏิบัติธรรมมันก็เลือกของมันไปผลสุดท้ายตกนรกทุกชาติทุกชาติ อันที่หก ไม่ประมาทในการศึกษา นะ ขอฝากไว้เลยนะสำหรับใครที่กำลังตั้งใจเล่าเรียนเขียนอ่านคุณหนูทั้งหลายเนี่ยอยากจะฝากไว้ว่าอย่างนี้ นี่เดี๋ยวนี้อายุผ่านเข้ามาแล้ว43ปีเข้ามาแล้วเนี่ยมันเจออยู่อันหนึ่งว่า ไอ้หนังสือที่เราอ่านหยกๆเนี่ย อ่านเมื่อ7วันที่แล้วเมื่อ10วันที่แล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ย หนังสือที่อ่านที่ท่องเมื่อเราโตแล้วนี่ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้ อ่านวันนี้หยกๆพรุ่งนี้ลืมละ แต่ว่า ถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจเข้าใจดีเด้อเพราะผ่านโลกมามากมาทำให้เข้าใจง่ายแต่ว่ามันไม่จำแล้วไอ้ที่จำได้ฝังใจน่ะอะไร นู่นแสนสงสารนันทาที่น่ารักชล่านักเลี่ยงออกนอกถนน ไอ้อย่างนี้จำได้บัดเดี๋ยวดังงังเง่งวังเวงแววสะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแงหาเห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมาไอ้อย่างนี้จำได้ แต่ไอ้ปัจจุบันนี้จำไม่ได้ นี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นคุณหนูทั้งหลายใครที่ยังกำลังเรียนอยู่นะ ไอ้อะไรที่ควรจำนะรีบท่องซะตั้งแต่ตอนนี้ นะท่องมันเข้าไป อย่าไปคิดว่าเอาเหอะเราเข้าใจแล้วแล้ววันหลังอยากจะรู้เมื่อไหร่ก็มาเปิดเอาวันหลังเรา อยากจะท่องค่อยมาท่องทีหลังอย่าไปคิดอย่างนั้น เราจะไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนั้นอีก อาตมามีหนังสืออยู่ในห้องนะเป็นตั้งๆเลย เมื่อก่อนนี้ตอนอยู่มหาวิทยาลัยก็เอานะไว้ว่างๆแล้วจะหาเวลานั่งอ่าน ไปเจอหนังสืออะไรดีๆแล้วว่างๆจะหาเวลามาอ่านซื้อมาซะเต็มห้องไม่ได้อ่าน มันหาเวลาว่างไม่ได้ลำพังแต่ไอ้หนังสือพวกนั้นน่ะงานศพแล้วไม่ต้องใช้ฟืนหรอก เอาไอ้หนังสือที่ยังไม่ได้อ่านกองอยู่นั่นน่ะเผาสบายเลย นี่มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนะ ใครยังหูตายังดีอยู่สุขภาพยังดีอยู่อยากจะท่องอะไรรีบท่องซะ มนต์กี่บทอยากจะท่องท่องเสีย พระไตรปิฎกยังไม่เคยอ่านรีบอ่านเสียรอแก่แล้วค่อยมาอ่านตายเปล่าไม่ได้อ่านหรอกนะรีบอ่านซะตั้งแต่ตอนนี้ อันที่7ไม่ประมาทในการปฏิบัติธรรม ตกลงว่าสิ่งที่ไม่ควรประมาท ในชีวิตประจำวันเนี่ยที่เด่นชัดที่สุดเลยเนี่ย คือไม่ประมาทในเวลา ระแวงเชียวแหละนะไม่ประมาทในเวลาเป็นไงระแวงเชียวแหละ ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นระวังเลยรีบทำงานไม่ให้มันค้างค้าง ไม่ประมาทในวัยเป็นไงเราจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้เพราะฉะนั้น เอา ระแวงว่ามันจะตายแล้วก็รีบทำงานมันเสีย ระวังยังไงล่ะ ไองานการอะไรที่ไม่ควรทำที่ไม่ควรลงทุนที่มันเสี่ยงเกินไปไม่เอาแล้วเอาไอ้ที่สมควรสมควรตั้งเนื้อตั้งตัวแล้วได้แล้วเลิกตั้งหน้าตั้งตาทำภาวนาของเราดีกว่ารักษาศีลของเราดีกว่าอย่างนี้รอดตัว แล้วก็ฝากไว้เลยนะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลาย จะไปรอเอาว่าแหมให้ลูกมันโตก่อนแล้วเราจะเข้าวัดอย่าคิดเลย เคยเห็นบ้างไหมไอ้บางคนนั่นน่ะ <laughs> เลี้ยงลูกมันยังไม่พอเลยพอมันมีลูกมันเอาลูกมาให้เราเลี้ยงอีก <laughs> เลี้ยงหลานต่อไอ้บางคนเลี้ยงหลานไม่พอเลี้ยงเหลนอีกเพราะฉะนั้นคิดว่าแก่แล้วอย่าว่างอย่าคิด เอาให้มันว่างเดี๋ยวนี้ แล้วจะทำธรรมะจะรักษาศีลจะนั่งสมาธิจะทำทานอะไรทำซะอีตอนนี้ จะไปวัดไปวาไปฟังเทศไปที่ตอนแข็งแรงแก่แล้วเราจะนอนอยู่บ้าน แก่แล้ว มานั่งฟังเทศนะเลยไม่ได้ความหรอกพระเทศไปอะไรนะอะไรนะหูมันตึง <laughs> นะโมโยมอะไรนะอะไรนะ นะโม อะไรนะอะไรนะชโดเลย อะไรก็ไม่รู้พอแก่แล้วหูมันก็ตึงตามันก็ฟางใช้ไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ เตรียมอย่างนี้สิ ว่าอีตอนเรายังแข็งแรงดีเนี่ย ตั้งใจเลยทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาไปฟังเทศเอาให้เต็มที่ เฮ้อ ขึ้นเลข5แล้วเรานอนอยู่บ้านมันนี่แหละ ข้อมูลข้อธรรมะอะไรเราก็รู้แล้วอีกงวดนี้จะตั้งใจปฏิบัติให้มันจริงจัง อย่างนี้ใช้ได้ ไม่ใช่อีตอนนี้50เข้าไปแล้ว60เข้าไปแล้วก็ยังแหมอยากจะ สร้างคอนโดมิเนียม อยากจะดังว่างั้นเถอะปะโถ60แล้วสร้างคอนโดมิเนียมจะเอาให้กระดูกหรือไง ไม่เข้าท่า ปล่อยให้คนรุ่นหลังมันทำมาเถอะ ไอ้คอนโดมิเนียมไอ้แฟลตไอ้ อาคารสงเคราะห์มันฟ้องว่าอะไรมันสำหรับคนที่ไม่เคยทำทานด้วยที่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปนั่นแหละไปเบียดเบียดกันอยู่ หรือไอ้พวกที่ชอบเอาเป็ดเอาไก่เอานกมาขังไว้กุ๊กกรูกุ๊กกรูนั่นนั่นนั่นเวรขังสัตว์ของมันนั่นถึงเวลาก็มาอยู่ไอ้คอนโดมิเนียมไอ้อยู่แฟลตไอ้อยู่ห้องเล็กๆแล้วภูมิใจว่าโก้โง่ ไอ้พวกนี้โง่ โธ่ คนเราจะอยู่ให้สบายที่มันต้องมีบริเวณเป็นของเราอย่างนั้นจึงจะอยู่สบาย อย่างนั้นจึงจะอยู่สบายนะเพราะฉะนั้นใคร ยังไม่ถึง50ตอนนี้รีบปฏิบัติธรรมเยอะๆ50แล้วนอนอยู่บ้านวัดไหนก็ไม่ไป แต่ว่า ยกเว้นแหมเมื่อก่อนก็ไม่ได้เข้าวัดแล้วอีตอนนี้50แล้วงั้นเอ้าตะกายเข้าวัดก็ต้องตะกายกันเดี๋ยวไม่งั้นชาตินี้เลยไม่ต้องรู้อะไรเลยแต่ก็ลำบากแล้วแหละทีนี้ลำบากแล้ว เข้าวัดเมื่อ50 60 70นี่เริ่มลำบากจะทำไงได้ล่ะเมื่อก่อนประมาทนี่ไม่ได้เข้างั้นเอ้า ก็ต้องตะเกียกตะกายมากัน มาเองไม่ได้ก็ให้ลูกเอารถมาส่งกันละมันก็ต้องทำกันอย่างนั้น ทีนี้ก็มาถึงหัวข้อที่8คุณธรรม หัวข้อที่8นี่ เอาวิธีปฏิบัติตนเพื่อความไม่ประมาท ขั้นต้นเลยเชียว อย่างที่เคยสรุปในมงคลทุกๆอันแหละ วิธีปฏิบัติตนเพื่อความไม่ประมาทอันแรกเลย คือตั้งใจทำทานรักษาศีลให้เป็นประจำ ตั้งใจทำทาน รักษาศีล แล้วก็นั่งสมาธิให้เป็นประจำเลยในขั้นแรกง่ายๆเลย ที่หลวงพ่อเคยสรุปไว้เสมอๆให้จำง่ายๆว่า เช้าใดยังไม่ได้ทำทานเช้านั้นอย่าเพิ่งกินข้าวไปทำทานสัก วันใดยังไม่ตั้งใจรักษาศีล วันนั้นอย่าเพิ่งออกจากบ้านไม่งั้นเดี๋ยวเขี้ยวมันลากดินไป คืนใดยังไม่ได้นั่งสมาธิยังไม่ได้สวดมนต์คืนนั้นอย่าเพิ่งนอนนี่ มีหลักง่ายๆอย่างนี้ ขั้นต้นเลย ถ้าไอ้ยิ่งไปกว่านั้นนะ เอาหาเวลาออกบวชนะหรือว่านี่ กำลังอบรมธรรมทายาทอยู่อย่างนี้ฝ่ายชายก็ เอาเราลางานมาได้แค่พักร้อนพักร้อนก็มาถือศีลแปดเขาสัก10 วัน20 วันแล้วก็ ก็ยังดีมันก็ต้องฉกก็ต้องฉวยเอาอย่างเงี้ยรีบๆทำเข้าไปนะ ก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายมงคลของความไม่ประมาท ไม่ประมาทดียังไง ก็ อันที่หนึ่งละเห็นง่ายๆแล้วเมื่อเราไม่ประมาทอย่างที่ว่ามานี้นี่ มันก็บุญกุศลใดๆที่ไม่เกิดมันก็จะได้เกิดขึ้น อันที่สอง ความเป็นมงคลคือได้ชื่อว่าเป็นคนที่ยังไม่ตาย แม้แต่ตายแล้วก็ยังถือว่าเป็นคนที่ไม่ตายคือยังไม่ตายจากคุณธรรมนะ เป็นคนไม่ตายไปจากคุณธรรม บางคนมีชีวิตอยู่แต่ว่าประมาทก็ได้เชื่อ ตายไปแล้วจากความดีทั้งหลาย อันที่สาม มงคลจากความไม่ประมาทอันที่สาม ก็ป้องกันภัยในอบายได้ แล้วเป็นทำให้เป็นคนที่ไม่มีเวรไม่มีภัยไปทุกภพทุกชาติ อันที่สี่ทำให้คลายทุกข์ลงได้ อันที่ห้าทำให้มีความชุ่มชื่นเบิกบานใจอยู่เป็นนิจ อันที่หก จะเกิดไปกี่ภพกี่ชาติก็เป็นคนที่มีความละเอียด มีความประณีต อันที่เจ็ดก็เป็นคนที่มีความสุขุมมีความรอบคอบไปทุกชาติไป แล้วก็อันที่แปดอันสุดท้าย ก็ทำให้สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานโดยง่าย ที่นี้ก็มีตัวอย่างประกอบ <coughs> ที่น่าจะเอาเป็นตัวอย่างอย่างยิ่งเลย ในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุอยู่รูปหนึ่ง เรียกชื่อว่าท่านจักขุบาล พระภิกษุรูปนี้ ออกบวชเมื่อแก่ พอออกบวชไปได้พักหนึ่ง พอเข้าใจหลักการในพุทธศาสนาแล้ว ท่านก็ ตั้งใจ เข้าป่า ไปทำสมาธิกัน ก็ชวนเพื่อนพระภิกษุไปด้วยกัน30รูปประมาณ30รูปด้วยกันเข้าป่าไปทำสมาธิ ที่นี้ พอถึงเวลาจะเข้าพรรษา3 เดือนนั่น ท่านก็ประชุมพระทั้งหมดนั่นแหละว่า พรรษานี้เราจะทำยังไงกันให้สมกับที่ได้บวชในศาสนา องค์โน้นก็ จะทำอย่างโน้นองค์นี้ก็จะทำอย่างนี้พูดง่ายๆคือจะปฏิบัติธรรมะไปมั่งก็ เล็กๆน้อยๆจะเอาแต่อ่านหนังสือมั่งสวดมนต์มั่ง นั่งสมาธิวันละชั่วโมงครึ่งชั่วโมงมั่งอะไรอย่างนั้น ท่านจักขุบาลนี่ท่านไม่ยอมท่านบอกไม่เอาทำงั้นใช้ได้ที่ไหน อย่างนี้ยังได้ชื่อว่าประมาทอยู่ ไหนก็เราก็ ตั้งใจบวชกันมาแล้วมาทำเหยาะๆแยะๆอย่างนี้ ไอ้ทำอย่างนี้มันเรื่องของชาวบ้านนี่ ถ้าชาวบ้านเขาทำอย่างเงี้ย ก่อนนอนก็สวดมนต์ก็นั่งสมาธิไปวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงอย่างนี้ใช้ได้ แต่เราเป็นพระทำอย่างนั้นได้เมื่อไรเล่ากินข้าวชาวบ้านทำงั้นไม่ได้ เอาอย่างนี้ สำหรับตัวท่านเองแล้วก็พรรษานี้ทั้งพรรษา จะยืนเดินนั่งนะจะทำสมาธิในอิริยาบถสามคือยืนก็อย่ายืนทำสมาธิเดินก็เดินทำสมาธินั่งก็อย่านั่งทำสมาธิแต่3 เดือนนี้เป็นตายไงไม่นอน ท่านบอกเลยท่านไม่นอนหรอกจะทำสมาธิ จะทำความเพียรทำสมาธิอย่างนี้ พระภิกษุองค์อื่นก็เห็นดีก็ทำตามไปด้วย ก็ปรากฏว่า หลังจากท่าน ยืนเดินนั่งยืนเดินนั่งไป อย่างนี้ไม่มีนอนเนี่ย ทำสมาธิทั้งวันทั้งคืนอยู่อย่างนี้ ไปได้2 เดือนเศษ ตาท่านเกิดเจ็บอักเสบขึ้นมา น้ำตาไหลพรากพรากเจ็บปวดบวมอักเสบขึ้นมาอย่างเงี้ย ไปหาหมอมือดีเข้ามารักษา ปรากฏว่าหมอเขาก็ให้ เวลาหยอดยาบอกต้องให้นอนพัก แต่ว่า ท่านได้ตั้งใจซะแล้ว ว่ายังไงไงพรรษานี้ไม่นอน เพราะฉะนั้นถ้าหยอดตาท่านก็นั่งหยอดไอ้ลืมไอ้นอนหยอดแล้วก็นอนพักนี่ไม่ทำท่านไม่ยอม กลัวจะเสียสัจจะด้วย แล้วกลัวว่าเราก็แก่มาขนาดนี้แล้วจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เมื่อกลัวตากลัวว่าตาจะเจ็บกลัวว่าตาจะบอดผลสุดท้ายใจมันบอดซะก่อนจากธรรมะซะละมันก็จะไม่ได้เรื่องได้ราวอะไร เพราะฉะนั้นนั่งสมาธิตัวตั้งอยู่อย่างนั้น หมอเขาเมื่อไม่นอนหยอดยาไม่หยุดพัก เขาก็รู้ว่าเขารักษาไม่ได้เขาก็เลยเลิกบอกเลิกท่าน ยิ่งพอบอกเลิกท่านท่านก็ยิ่งคิดว่าเรานี่ หมอเขาก็บอกเลิกแล้วไม่รักษาให้เราแล้ว เรานี่ยังไม่มีธรรมะอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเป็นที่พึ่งอะไรประมาทไม่ได้แล้ว เราจะต้องทำที่พึ่งภายในของเราให้เกิดขึ้นให้ได้ที่พึ่งภายในของคนเราอะไรล่ะพระธรรมกายในตัวนั่นแหละ ก็ตั้งใจนั่งสมาธิไปเจริญมรรคมีองค์8ไปสัมมาอรหังของท่านไปอย่างนี้แหละ ตาก็อักเสบทุกวันทุกวันพอถึงวันสุดท้าย ออกพรรษาพอดีเชียว ความเพียรที่สะสมมาเต็มที่ท่านก็เลยบรรลุธรรมกายอาศัยธรรมกายพิจารณาอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค พิจารณาเรียบร้อยเห็นทะลุปลุกโปร่งท่านก็หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์และในเวลาเดียวกันก็ตาบอดพร้อมกันไปด้วยเลย ยอมตาบอดกันเลย แต่ว่าองค์อื่นๆอีก30ล่ะเขา ก็เหมือนกันก็ได้เป็นพระอรหันต์หมดทุกรูปแต่ว่าตาไม่เป็นไร ก็ตาก็ปกติดีมีแต่ท่านนั่นแหละ หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์พร้อมกับตาบอด ก็ มีผู้สงสัยไปถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมจึงได้เป็นอย่างนี้เพราะว่าทำความเพียรถ้าอย่างเลยจึงตาบอดใช่ไหมหรือว่าเพราะกรรมอะไร พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสถึงอดีตกรรมให้ฟังบอกว่าอ๋อท่านจุจักขุบาลรูปนี้นะเลอ พบในอดีตเคยเป็นหมอรักษาโรคตามา อยู่มาคราวหนึ่ง เป็นหมอรักษาโรคตาที่มีชื่ออยู่มาคราวหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเศรษฐินี ตาบอด มาให้ท่านรักษา แล้วก็สัญญาว่าพอหายแล้วจะให้ค่ารักษาเท่านั้นเท่านี้เชียว พอหายแล้วไม่ยอมจ่ายเบี้ยวซะแล้วเสียดายเงิน เจอหน้าท่านเจอหน้าหมอทีไรก็ไม่เห็นหายสักทีเลย เอ๊ะไม่หายสักทีแล้วทำไมรู้ว่าหมอมาได้ยังไง เจอทีไรก็ไม่หายสักทีไม่เห็นอะไรเลย หมอจับสังเกตได้อ้าว อันนี้หายแล้วนี่คิดจะเบี้ยวไม่จ่ายตังค์นี่โกรธขึ้นมาเลยไปทำยาขนานใหม่ ไปเอาน้ำกรดมาบอกว่างั้นไม่เป็นไรมีขนานพิเศษหยอดอีงวดนี้ละหายแน่หายตลอดชาติเลย เอาน้ำกรดหยอดเข้าไปให้ เศรษฐีนีคนนั้นก็เลยตาบอดไปบอดจริงในทีนี้ ทำเป็นบอดทีแรกในที่สุดบอดจริง ส่วนตัวท่านเอง ไอ้ความที่ไปทำเขาตาบอด ชาตินั้นละโลกไปแล้วก็ตกนรกไป พ้นเวรจากนรกไปเกิดเป็นคนก็ บั้นปลายชีวิตก็ตาบอดมาทุกชาติทุกชาติ แม้มาชาตินี้ ก็ยังมาตาบอดอีกเมื่อตอนเป็นพระอรหันต์นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ฝากพวกเรานะ จะโกรธจะแค้นจะชิงจะชังใครก็อย่าถึงก็ไปทำให้เขาพิการเลยเอาแค่หอมปากหอมคอเคหัวสักป๊อกเดียวพอแล้วนะไม่เอาละ <laughs> จะถึงก็ทำตาถูมันบอดได้ไหมเอา เกินไปนะ ทำให้เขาบอดทำให้เขาพิการทำให้เขาถึงตายาเลยเอาแค่หวาน <laughs> หอมปากหอมคอพอแล้วหรือไม่ทำอะไรเลยแผ่เมตตาให้มันส่งไปเลยได้ยิ่งดี ถ้าทำอย่างนี้แล้วก็จึงจะรอดตัว มีอีกเรื่องหนึ่ง มีพระภิกษุรูปหนึ่ง เมื่อตอนอีกประมาณ3 เดือน ที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานพระองค์ก็ บอกกับให้เป่าประกาศกับพระภิกษุทั้งหลายบอกว่าอีก3 เดือนนะพระองค์จะปรินิพพานแล้ว ใครมีปัญหาข้อข้องใจเกี่ยวกับธรรมะข้อไหนๆก็ มาถามท่าน ท่านจะแก้ข้อสงสัยให้จะไขปัญหาให้ ป่าประกาศไปทั่วเลยทั้งพระภิกษุทั้งประชาชนทั้งฆราวาสละ ก็มีพระภิกษุอันนี้พอพระไหนๆทราบมันก็ใครๆทราบก็ว่าโอ้ยเสียอกเสียใจพระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน รีบมาหาพระพุทธเจ้ากันมาร้องห่มร้องไห้กันอยู่งั้นน่ะ แต่ว่า มีพระภิกษุอยู่รูปหนึ่งแทนที่จะร้องห่มร้องไห้อย่างกับคนอื่นไม่ได้ทำอย่างนั้น ท่านหลบหลีกปลีกตัวออกจากหมู่คณะ ไป ทำสมาธิของท่านทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งยืนเดินนั่งไม่ยอมนอนอีกเหมือนกัน ยืนเดินนั่งยืนเดินนั่งอยู่ในสมาธิตลอดเลยฝึกสติตลอดเลย เสร็จแล้วก็มีคนไปฟ้องพระพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ยมีพระภิกษุรูปหนึ่ง แม้รู้ว่าพระองค์จะปรินิพพานมาแล้วก็ ไม่ได้มีเยื่อใยไม่มีความอาลัยอาวรณ์ในพระองค์เลยจะหนีเข้าป่าไปคนเดียวล่ะ เสียแรงที่พระองค์บวชให้ มีความรู้สึกกันอย่างนั้นพระพุทธเจ้าให้ไปตามมาไปตามภิกษุรูปนั้นมาสิ พอพระรูปนั้นมาก็ถามในที่ประชุมภิกษุ เธอหลบไปจากหมู่คณะเลยพระยาข้า ทำไมจึงทำอย่างนั้นท่านก็เลยตอบว่าเพราะข้าพเจ้ามาคำนึงว่า ขณะนี้เนี่ยข้าพเจ้ายังไม่ได้บรรลุมรรคผลนิพพานคุณธรรมใดๆเลย เมื่อขณะพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ข้าพเจ้ายังไม่ได้เป็นโลเป็นพายอย่างนี้ นี่ถ้าพระองค์ปรินิพพานไปแล้วข้าพเจ้า จะไปรอดหรือเนี่ย จึงตั้งใจปฏิบัติธรรมเต็มที่หวังว่ายังไงยังไงถ้ามีอะไรก็จะได้มีอะไรข้อสงสัยติดขัดยังไงก็พระองค์ยังอยู่อีก3 เดือนก็ยังจะได้ไต่ถามได้ เพราะคิดอย่างนี้จึงได้หลบหลีกไปอยู่ลำพังเงียบๆไม่ใช่ว่าไม่อะไรอาวรณ์แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรอกพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสสรรเสริญว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอจงเอาเยี่ยงอย่างพระภิกษุรูปนี้เถิด ภิกษุรูปนี้ทำถูกแล้ว เป็นผู้ไม่ประมาท ท่านสรรเสริญอย่างนี้แล้วก็ปรากฏว่าอยู่มาไม่นาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ปรินิพพานเลยพระภิกษุรูปนั้น ก็หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ไป ด้วยอำนาจแห่งความ ไม่ประมาทหรือถ้าพูดอีกทีด้วยอำนาจแห่งการตั้งใจฝึกสติฝึกสมาธิอย่างดีเยี่ยม เลย นี่ทั้งหมดนี้ ก็เป็นเรื่องของความไม่ประมาทในพุทธศาสนา ถ้าพูดอีกทีหนึ่งว่ากันไปแล้ว ในสายตาของชาวโลกก็บอกว่าพวกเราที่มันนั่งอยู่บนศาลานี้ มากันเป็นประจำประจำทุกอาทิตย์นี่ ก็จัดว่าเป็นคนที่ไม่ประมาทหรอกนะนี่ในสายตาชาวโลกนะ แต่ว่าท่านในสายตาของชาวธรรมหรือในสายตาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จริงแม้พวกเราก็ยังประมาทอยู่เพราะว่า ว่ากันไปแล้ว ศีลห้าของเรา มันก็ยังไม่ค่อยจะบริบูรณ์กันนักที่บางคนศีลห้าบริบูรณ์ดีแล้ว แต่ว่าศีลแปดก็ยังกระพร่องกระแพร่งอยู่ ถ้าศีลแปดยังกระพร่องกระแพร่งอยู่แล้วก็นั่นแสดงว่ามรรคผลนิพพานเนี่ย ยังไม่สามารถบังเกิดขึ้นแก่เราได้หรอก ศีลแปดมันจะต้องแน่นนะ ศีลแปดจะต้องแน่น ถ้าศีลแปดไม่แน่นราคะ หรือความยินดีในกามมันยังจะห่อหุ้มใจเราได้โอกาสจะบรรลุธรรมะมันยาก หรือการนั่งสมาธิของเราขณะนี้ เราก็ยังนั่งกันได้ไม่ดีเท่าไหร่นักหรอก นั่งไปก็ยังเมื่อยไป นั่งไปก็ความสว่างข้างในบางทีก็ วันนี้ฟลุกก็สลัวสลัววูบวูบวาบวาบผ่านไปนิมิต บางวันฟลุกหน่อยก็เห็นนิมิตชัดแต่ว่าแค่นาทีแล้วก็หายจ้อมไปอีก7 วัน 8 วันเข้ามาโผล่ให้ชื่นใจอีกที อย่างนี้มันก็ยังใช้ไม่ได้ หรือเอ้าวันนี้ นั่งสมาธิเดี๋ยวนี้ก็ยังเห็นนิมิตทุกวันแหละแต่ว่า เห็นไม่นาน5 นาที 10 นาทีก็ไปซะแล้ว งั้นมันต้องเอาให้ได้หลับตาลืมตายืนเดินนั่งนอนให้เห็นนิมิตสว่างโพลง อย่างนี้ชักใกล้ความจริง อย่างนี้ค่อยชื่อว่า ไม่ประมาทนะแต่จริงๆแล้วเรายังประมาทกันอยู่เนี่ย รีบแก้ไขตัวเองให้ดีแล้ววิธีปฏิบัติเพื่อความไม่ประมาทก็ง่ายๆอีกนั่นแหละเช้าใดยังไม่ได้ทำทานเช้านั้นอย่าเพิ่งกินข้าว วันใดยังไม่ได้ตั้งใจรักษาศีลวันนั้นอย่าเพิ่งออกจากบ้าน โดยเฉพาะวันโกนวันพระหรือวันเสาร์อาทิตย์ยังไงยังไงคว้าศีลแปดมากอดเอาไว้ให้ได้ คืนใด ยังไม่ได้นั่งสมาธิ นั่งสมาธิ10 นาที 15 นาทีไม่พูดแล้วคืนใดยังไม่ได้นั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมงคืนนั้นอย่าเพิ่งนอนกันถ้าไม่งั้นมันก็ยังประมาทอยู่ดีนะ แล้วถ้า เราไม่ประมาทอย่างนี้แล้วเราก็ ไม่จำเป็นเลยน้ำมนต์ก็ไม่ต้องรด ดวงก็ไม่ต้องผูก เคราะห์เคราะห์อะไรก็ไม่ต้องไปสะเดาะกับใครที่ไหนทั้งนั้นแหละ เพราะเราได้ทำดีที่สุดแล้ว ถ้าหากจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับเรานั่นก็แสดงว่า มันเป็นผลเนื่องจากกรรมไม่ดีของเราในอดีตซึ่ง แม้แต่พระอรหันต์ก็ยังหนีไม่พ้นเลยก็ ทนรับกันไป ไม่ต้องไป อุทธรณ์ฎีกาที่ไหนแล้วนะก็ทนรับกันไป อย่างที่ว่า whatever will be will be กันแหละเป็นไงเป็นกัน เมื่อทำดีที่สุดแล้ว ไม่ได้บกพร่องอะไรแล้วแต่กรรมเก่ามันตามมาเล่นงานช่วยไม่ได้นะ สำหรับวันนี้คงจบเพียงแค่นี้